สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแฮปปี้ ก็ไม่ใช่แฮปปี้หรอกนะแต่รู้สึกว่าใช้ชื่อภาษาไทยด้วยนะเป็นชุดน้ำชาคุณหนูหรรษาอะไรประมาณนี้แหละ มีอยู่หลายสีนะครับ มีสีชมพูสีม่วงสีฟ้า บางทีก็มาเป็นสีเดียวและบางทีก็มาเป็นสีคละกันบ้าง ไหนเนาะไง tea set ชุดน้ำชาคุณหนูหรรษา มีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับต้องตัดออกมาด้วยนะ ตัดออกมาด้วย ได้ โอ้มันมียึดด้านหลังด้วยนี่ไง ยึดด้านหลังอีกทีหนึ่ง ตัดออกให้หมดเลย ได้แล้ว มีสกอตเทปแปะอยู่ด้วย มีไหม มีอีก ยึดแน่นเลยตรงนี้ก็มีอีกแล้วเนี่ย ในชุดก็จะมีถ้วยน้ำชามาให้นะครับ4อันนะเหมือนกัน แต่บางทีก็ค้าสีกันมาให้นะ มีถ้วยน้ำชามาให้ด้วย แล้วก็จะมีกาน้ำมาด้วยครับยังไงเปิดฝาได้นะแต่ว่าเราจะต้องตัด ยางที่ยึดออกไปด้วยนะครับ ยังไง เปิดน้ำได้แสดงว่ารินได้นะเนี่ยยังไงมีรูทะลุด้วย สวยดีเหมือนกัน ส่วนกาน้ำนี่ก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับมีเกล็ดด้วยนะสังเกตนะครับเกล็ดดีๆนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับแต่เก็บไว้ก่อนนะ สวยดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองเอามา ชงน้ำชาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกัน ครับก็ได้อย่างที่ชมกันไปแล้วนะชุดนี้ก็เอาเหมาะไว้ให้เล่นกันจริงๆได้นะ ชงน้ำหวานชงชากันเล่นๆได้นะครับแต่ว่าเราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนมาใช้ก่อนมาเล่นกันนะครับ ชุดนี้หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ มีอยู่แบบเดียวนะแต่ค้าสีมาให้ ซึ่งมีหลายสีอยู่มีทั้งสีม่วงสีฟ้าเอยสีชมพูเอยนะครับ Tea Set ถ้าเห็นหน้าปกชุดแพ็กเกจแบบนี้เราก็ใช่เลยนะครับลองไปหาดูกันได้ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ